สวัสดีครับนะครับวันนี้มาพบกับซันนะครับเพชรยนต์ ครับผมวันนี้นะครับผมจะมาขอแนะนำรถสเปคนี้เลยนะครับใครที่กำลังมองหารถใช้ทรงซีดานนะครับเก๋ง4ประตูนะครับราคาประหยัดนะครับติดตามช่องผมได้เลยนะครับช่องผมเน้นรถแบบนี้ ทั้งช่องเลยนะครับผม นะครับคันนี้นะครับจะเป็น โตโยต้า วีออส นะครับ 1.5 ตัว E นะครับผมสีขาวบอกเลยว่าคันนี้สวยมากนะครับปี 2012 ราคาเนี่ยเบาๆเลยครับลูกค้าไม่เกิน 300,000 บาทแน่นอนนะครับคันนี้ราคา 279,000 บาทนะครับผ่อนไม่เกิน 4,500 ไม่เกิน 5,500 แน่นอนครับผมประมาณ 72 งวดนะครับคันนี้ได้เป็นทั้งคันไปเลยนะครับได้ชุดแบบนี้ไปเลยชุดสเกิร์ตด้านหน้าโคมไฟหน้าแบบนี้เลยครับผมคันนี้ได้เปลี่ยนเป็นไฟโปรเจคเตอร์แล้วเห็นไหมครับ เนี่ยแต่ต่างจากหลอด เดิมนะครับหลอดเดิมเนาะหลอดเดิมก็จะเป็นไฟส้มๆนะครับอันนี้เป็นไฟโปรเจคเตอร์มาให้แล้วด้วยนะครับแล้วก็มีไฟตัดหมอกหน้าคู่มาให้พร้อมกับสเกิร์ตรอบคันเลยนะครับกระจังหน้าก็จะเป็นโครเมียมนะครับผมโครเมียมหล่อๆกันไปเลยครับสีขาวนะคันแบบนี้เลยนะครับผมจะพาไปดูทางด้านข้างนะครับของตัวรถคันนี้นะครับคันนี้ทางด้านข้างนะครับก็จะได้เป็นแม็กนะครับ เป็นแม็กอลลอยนะครับสีดำเงานะครับผม ขอบ15นะครับ ยางเนี่ยใช้ได้อีกยาวเลยนะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวข้างมาให้แล้วนะครับ แล้วก็สเกิร์ตข้างมาด้วยนะครับกระจกข้างเนี่ยจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวข้างมาให้แล้วด้วยนะครับสวยหล่อเท่กันไปเลยนะครับคันนี้นะออกไปก็คือ ไม่ต้องทำอะไรเยอะแยะเลยนะครับแล้วก็มีชุด โครเมียมนะครับ เป็นมือจับนะ ทางด้านในนะครับตอนนี้จะตกแต่งเป็นสีดำ นะครับสีดำทั้งหมดเลยแล้วก็กระจกพับไฟฟ้านะครับ สี่ด้านนะครับแล้วก็ พับไฟฟ้าด้วยนะครับ ทางด้านข้างนะครับจะมีหูช้างนะครับแล้วก็ลงมาเนี่ย ภายในเห็นได้ชัดเจนเลยจะเป็นเบาะหนังนะครับ เป็นเบาะหนังตัดด้วยตะเข็บสี ส้มนะครับสีส้มๆแดงๆเนาะ นะครับเรียงสวย นะครับ เบาะเนี่ยสภาพ 90% เลยนะครับภายในทางด้านคอนโซลนะครับคันนี้ไม่มีพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ เป็นก้านแบบนี้เลย3ก้านนะครับพวงมาลัยเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับสีสันนี่บอกเลยได้ว่า ไม่มีรอยแตกเลยนะครับไม่มีรอยแตกเลยนะครับอันนี้เป็นช่องเก็บแก้วน้ำนะครับวางแก้วน้ำทางด้านผู้โดยสารผู้นั่งคนขับนะครับ อันนี้ตัวปุ่มพับไฟฟ้านะครับทางด้านล่างนะครับคันนี้เขาได้ติดไฟตรงที่คันเร่งแล้วก็ตัวเบรกมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับแต่งดูหล่อๆเลยนะครับคันนี้จะได้เป็นเกียร์ออโต้ครับผม เกียร์ออโต้แบบนี้นะ ได้มันเลยอัตราการเร่งเดี๋ยวบอกเลยได้ดีมากๆของ โตโยต้า วีออส นะครับพุ่งกระชากใจแน่นอนหน้าจอทางด้านเป็นแบบนี้เลยครับ5นิ้วกว่าๆนะครับสัมผัสหน้าจอได้นะครับเชื่อมต่อได้นะครับฟังเพลงได้สบายๆเลยนะครับทางด้านข้างนะครับติดไฟให้แล้วเหมือนกันเป็นเบาะหนัง นะครับ ประมาณนี้แล้วก็ทางด้านขึ้นนะครับก็จะมี scuff plate โตโยต้า วีออส มาให้แล้วนะครับก็คือคันนี้ ติดแค่ฟิล์มดำก็พอแล้วนะครับคือ รูปทรงเนี่ยเขาแต่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับทางด้านน็อตอะไรต่างๆนะครับสติกเกอร์นี่ยังอยู่ครบเลยนะครับไม่มีการไขแน่นอนนะครับผม เดี๋ยวพาไปดูตรงด้าน ทางด้านหลังนะครับผู้โดยสารด้านหลังกันบ้างนะครับ ทางด้านผู้โดยสารตอนหลังนะครับ ก็ นั่งสบายเป็นเบาะหนังเหมือนกันนะครับเบาะหนังเหมือนกัน นะครับ การแตกของรอยเบาะนะครับขาดอะไรอย่างเงี้ยไม่มีเลยนะครับคุณลูกค้า นี่ที่พักแขนกลางมีให้มาให้แล้วนะครับ บอกเลยได้ว่าถ้าใครสนใจคันนี้รีบเข้ามาจับมาจองได้มาจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะครับอนุมัติผลปุ๊บรับรถได้ทันทีนะครับ ทางเรามีทั้งเตรียมพร้อมอยู่เสมอเนาะนะครับด้านล่างก็เป็น แม็กอลอยเหมือนกันนะครับขอบ15นะครับทางด้านหลังนะครับถัดมา คันนี้ นะครับให้สปอยเลอร์มาแล้วด้วยเรียบร้อยนะครับ เป็น TRD Sport นะครับแล้วก็มีไฟส่องป้ายทะเบียนนะครับมีเซ็นเซอร์ท้ายมาให้แล้ว 2 จุดนะครับพร้อมกับสเกิร์ตด้วยนะครับ Toyota Vios นะครับคันนี้บอกเลยว่าสีขาวเนี่ยใครชอบนะครับสาย clean แต่ดูดุ มีสไตล์มีลงตัวนะครับก็คันนี้เลยนะครับผมยินดีนะครับแล้วก็ให้คำแนะนำเนาะนะครับคันนี้นะครับจะเป็น Toyota Vios 1.5E นะ ประหยัดน้ำมันเลยนะครับเครื่อง 1,500 แต่อัตราการเร่งเนี่ยบอกเลยได้ว่ากินขาดนะครับกินขาดเลยออกตัวได้ดีมากๆเลยนะครับแล้วก็ใช้งานได้คุ้มค่าปี 2012 นะคันนี้นะ สภาพเนี่ยใหม่มากๆนะครับถ้าใครสนใจเนาะนะครับเห็นคลิปนี้แล้วโทรเข้ามาสายตรงได้เลยนะครับ 061-059-0527 นะครับคันนี้นะ ผมยินดีแล้วก็ให้คำปรึกษาให้คำแนะนำนะครับจัดไฟแนนซ์ได้ทุกพื้นที่ทุกจังหวัดนะครับผม หรือติดตามทาง Facebook ได้ธีรพงษ์เพชรยนต์นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่าง add LINE มาถามน้องได้นะครับวันนี้ยังไงผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ